อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับซ่อมอ่า Inverter on grid นะครับ หรือว่า grid tie นั่นแหละนะครับ อันเดียวกันเนาะก็ ตอนนี้นะครับซ่อมเสร็จแล้วแหละนะครับ อาการก็คือไม่ run นะครับ ไอ จี บี ที ช็อตนะครับ ชุดไดพังนะครับ อาการก็ เหมือนกันกับ Hybrid Inverter ทั่วไปนะครับ ส่วนมากก็ตระกูลอุปกรณ์ภาคกำลังทั้งหลายแหละ มันก็จะเสียหายนะครับ อุปกรณ์ที่ รับกำลังก็จำพวกนะครับ MOSFET IGBT ซึ่ง เจ้า grid tie เจ้า on grid เนี่ยมันก็มีเหมือนกันกับไฮบริดนะครับ แต่ตระกูลพวกชุดภาคไดต่างๆ มันก็จะลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะครับ อาจจะไม่นิดแหละ อาจจะเยอะเลยนะครับนี่นะ มันก็จะไล่วงจรยากนิดหน่อยนะครับ ที่สำคัญคือพวกนี้ถ้าไม่มี เอ ซี ป้อนเข้าไป มันจะไม่ทำงานเลย เพราะฉะนั้นแล้วการตรวจเช็คก็มันจะยากกว่าไฮบริดทั่วไปนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเอ่อไอ้พวก on grid เนี่ยไม่ค่อยจะได้ทำคลิปซ่อมให้ดูกันสักเท่าไหร่ เพราะว่า เอ่อนานๆจะมาทีนะครับ เครื่อง Inverter on grid เป็นอะไรที่ไม่ได้รับโหลดโดยตรง เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเสียนะครับ ถ้าเป็นเครื่องมาตรฐานแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ เอ่อตัวนี้เป็นของนี่ นี่ อุ้ยกลับด้าน นี่นะครับ ตัวนี้เป็นของโซฟานะ แต่นั่งไม่ได้นะ โซฟาตัวนี้ อ่าก็ว่ากันไป นะครับ ตัวนี้เป็นของโซฟานะครับ ห้าเค หรือว่า ห้า กิโลวัตต์นะครับ ก็เบลเลอร์บาร่าเลยด้านในนะครับ แกน boost เส้นลวดบักบาระเฮิมเลยนะครับ ใหญ่มากเนาะสี่แกน นะครับ คาปานี่ อ่าก็ สงสัยโรงงานมีเยอะนะครับ ก็เลยใส่มาเยอะ อ่าเพียบเลยนะครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ รออทดสอบนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปทดสอบก็จะถ่ายให้ชมกัน ต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ ตอนนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมประกอบเรียบร้อยแล้วไม่ได้ซ่อมให้ชมกันนะครับ ก็เปลี่ยนอุปกรณ์จำพวก ไอ จี บี ที นะครับ แล้วก็ชุดอุปกรณ์ gate drive ทั้งหลายนะครับ เหมือนกันทุกอย่างกับ ตระกูลไฮบริดอินเวอร์เตอร์ทั่วไป แต่อาจจะ อุปกรณ์คล้ายๆกันหลักการคล้ายๆกันแต่อุปกรณ์อาจจะคนละเบอร์นะครับ อุปกรณ์ gate drive อาจจะคนละเบอร์ หรือไอตัว ไอ จี บี ที เองอาจจะคนละเบอร์กับตระกูลไฮบริดนะครับ และบางตัวนะครับ อุปกรณ์อะไหล่ไฮบริดเนี่ยเอออะไหล่ on grid เนี่ยหายากนะครับ บางตัวมันเป็นอุปกรณ์ก็เบอร์ไม่ค่อยคุ้นในท้องตลาดนะครับอ่าอย่าอย่าว่าแต่ on grid เลย เจ้าไฮบริดก็ในท้องตลาดก็หาไม่ได้นะครับ หาซื้อตลาดบ้านเราหาซื้อใน ประเทศไทยหายากอะไหล่ส่วนมากที่ผมซ่อมทั้ง on grid ไฮบริด off grid หลายๆตัว หาซื้อในไทยไม่ได้ต้องสั่งนำเข้านะครับ ทีนี้สั่งนำเข้าก็ต้องมาลุ้นอีกนะครับ ต้องสั่งมาหลายๆเจ้าเพื่อมาคัด เพื่อมาคัดกรองหรือว่าเพื่อมาคัดเกรดนะครับ ว่าอะไหล่ร้านไหนที่มันเป็นของแท้ที่มันใช้งานได้นะครับ โดยอ้างอิงจากอะไหล่เดิมที่ติดมากับเครื่องนะครับ ผมสั่งอะไหล่มาจำพวก ไอ จี บี ที หรือ MOSFET ผมจะต้องมีการสั่งมาทดสอบก่อนสั่งมันก็เลยมันก็เลยใช้เวลานะครับ ต้องสั่งมาเผื่อ บางทีก็สั่งมาอย่างสมมุติอาจจะใช้สัก แปดเก้าตัวก็สั่งมาเลยสิบกว่านะครับสิบกว่าตัวเพื่อที่จะ เอาบางตัว สองสาม ตัวหรือตัว สอง ตัวมาทุบดูนะครับ ทุบดูชิปด้านใน ทุบดูเกรดอุปกรณ์ว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่ของแท้ล็อตนั้นก็จะทิ้งไปทันทีแล้วก็รอล็อตใหม่ รออะไรล็อตใหม่มา ถ้าเป็นของแท้ก็ถึงจะใส่ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีนะครับ เจ้าพวก on-grid เนี่ยมันจะซ่อมนานซ่อมยากนะครับ บางทีอะไหล่ที่เราไม่คุ้นเบอร์ ซึ่งนะครับผม ผมเป็นจำพวกว่านะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะใส่เบอร์แทนนะครับ เบอร์อะไรที่เขาใส่มา ก็ก็จะเป็นอะไรที่เขาดีไซน์เขาออกแบบมาแล้ว ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ จะไม่เปลี่ยนเบอร์นะครับ ยกเว้นหาไม่ได้จริงๆนะ ก็จะไม่เปลี่ยนเบอร์ต่อให้สเปค Data Sheet ทุกอย่างใกล้เคียงสักแค่ไหน ผมจะพยายามไม่เปลี่ยนเบอร์ ผมจะใส่อุปกรณ์เบอร์เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่ส่ง on-grid มาซ่อมบางทีรอสั่งอะไรอาจจะสั่งนานหน่อย เพราะว่ามันต้องสั่งนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะนานนิดนึงนะครับ ก็อะไหล่ทั่วไปที่มีอยู่มันบางที มันอาจจะแทนได้แหละ แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่อยากจะแทน ซึ่งอุปกรณ์ ไอ จี บี ที อ่าด้านใต้นี่ฝั่งข้างในยังมีอีกนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะนะด้านในก็ยังมีอีก เนี่ย อ่าตรงนี้สี่นะครับ ด้านในอีกสี่เป็นแปดนะครับ ตรงนี้อีกสี่นะครับ ก็หลายตัวอยู่ ซึ่งนะครับส่วนมากถ้ามันทำงานร่วมกันแบบนี้มันจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ถ้าเราเกิดอ่าบางทีมันเสียแค่ตัวสองตัว ถ้าเราจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่แค่ตัวสองตัวมันทำงานร่วมกัน มันอาจจะมีผลเรื่องเอ่อมันมัน on off ไม่เท่ากัน หรืออาจจะมีผลด้านการทำงานรบเอ่อความถี่รบกวนกันเอง ผมก็เลยถ้าจะเปลี่ยนเบอร์มันจำเป็นต้องเปลี่ยนทุกชุดนะครับ เปลี่ยนทุกตัวให้เป็นเบอร์เดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นก็จะไม่เปลี่ยนเบอร์ ก็จะใช้เบอร์เดิมนะครับ บางคนก็อาจจะอ่าช่างเทคช่างคนอื่นอาจจะเอ่อช่างคนอื่นอาจจะมีเทคนิคนะครับ เทพๆก็ใส่คนละเบอร์มาก็ได้ อาจจะไปดัดแปลงชุดภาคได้ทำให้มันทำงานได้ อันนั้นคือช่างเทพแล้วนะครับ ส่วนผมก็ช่างบ้านนอกก็จะพยายามใส่อุปกรณ์ให้มันเป็นเบอร์เดิมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งนะครับเท่าที่ผ่านมาก็เป็นอุปกรณ์เบอร์ตรงเบอร์เดิมนะนะครับ ไม่ได้ดัดแปลงยกเว้น บางตัวที่หาอะไหล่ไม่ได้อย่างตระกูลออฟกิต ที บี อี นะครับมันลบเบอร์มาก็ไม่รู้จะลบทำไมนะครับอันนั้นก็ อันนี้บอกเลยว่าเบอร์เดิมผมไม่รู้จริงๆว่าของมันนะเบอร์เดิมเบอร์อะไรนะครับอันนั้นจำเป็นต้องใส่เบอร์แทนแต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วถ้าแทนตัวหนึ่งมันแทนไม่ได้มันต้องแทนทั้งชุดนะครับถ้าจะแทนตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยมันอาจจะทำงานร่วมกันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้มันเบอร์เดียวกันทั้งชุดนะครับผมอ่านี่คือหลักการหาอะไหล่และหลักการเปลี่ยนเบอร์นะครับเพื่อนช่างมือใหม่หรือใครที่สนใจด้านงานช่างอยู่นะครับถ้ามันทำงานร่วมกันเป็นแถวแบบนี้ พยายามดูนะครับแล้วก็พยายามเปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนเบอร์ใช้เบอร์แทนจริงๆต้องแทนให้มันเบอร์เดียวกันทุกตัวไม่ใช่ใช้คำว่าต้องแทนไม่ได้ ใช้คำว่าต้องไม่ได้นะครับเอ่อนะครับควรดีกว่าใช้คำว่าควรควรที่จะให้มันเป็นเบอร์เดียวกันทั้งหมดนะครับถ้าใช้คำว่าต้องมันอาจจะดูบังคับดูกฎเกณฑ์นิดนึงนะครับควรนะครับควรที่จะให้มันเป็นเบอร์เดียวกันนะครับอุปกรณ์ MOSFET หรือ ไอ จี บี ที ที่มันทำงานร่วมกันอยู่นะครับยังไงควรที่จะให้มันเป็นเบอร์เดียวเอ่อเดียวกันถ้าถ้าเราใช้เบอร์แทนนะครับแต่ถ้าให้ดีที่สุดคือพยายามหาเบอร์ตรงของมันใส่ดีกว่านะครับโอเคก็พูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตประกอบกลับเข้าไปแล้วก็ทดสอบรันให้ดูกันนะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมก็ได้เอาเครื่องมาทดสอบเอ่อทดสอบต่อรันดูแล้วนะครับรันจริงด้วยแผงเลยอันนี้นะครับ นี่ตอนนี้รันอยู่สองร้อยกว่าวัตต์เองนะครับ เงาบังนะครับนี่เงาบังแผงเต็มๆเลยนะครับไม่ใช่แผง half cell ด้วย นะครับ นี่ แรงดัน input เข้ามาก็สามร้อยกว่าๆกินกระแสตอนนี้แค่ ศูนย์จุดหก แอมป์ ศูนย์จุดเจ็ด เองพยายามเริ่ม boost ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เครื่อง on grid มันก็จะ boost ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แต่ตอนนี้ผมเท่าที่ผมดูวงจรแล้วนะครับชุดสอง port เนี่ย มันจะทำงานแยกกันนะครับแกน boost คนละแกนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าผมขนานนะครับใช้สายชุดเดียวกันนี่แหละขนานแต่เข้าไปอีกชุดหนึ่งนะครับมันอาจจะ run ได้ วัตต์เยอะกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่า ดูแล้วมันมันมันน่าจะถูก limit ไว้นะครับ ก็แปลกอยู่เหมือนกันแค่ run ได้แค่สองร้อย สามร้อย วัตต์นะครับซึ่งตัวนี้ระบบมันเยอะมากนะครับมีสามารถต่อกันย้อนต่ออะไร limit กำลังวัตต์ได้ต้องไปศึกษาเรื่องเมนูนะครับต้องไปดูเมนูการเซตค่าพารามิเตอร์ต่างๆก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน run แค่นี้มันก็ สองร้อย สามร้อย วัตต์เนี่ยมันก็ ผิดปกติอยู่นะครับถึงแดดจะบังแค่นี้นะสามร้อยโวลต์มันควรที่จะ run ได้เยอะกว่านี้สัก สี่ห้าร้อย วัตต์ก็ยังดีนะครับหรือแปดร้อยวัตต์พันวัตต์นะครับแต่ตอนนี้ run ได้แค่ สอง สามร้อย วัตต์อันนี้ถือว่า ยังต้องไปต้องไปเซตค่าอีกแต่โดยรวมถือว่าถ้ามัน run ได้แบบนี้ถือว่าเครื่องทำงานได้แล้วนะครับเครื่องทำงานปกติแล้วเพราะว่า ถ้าก่อนหน้านี้คือมันไม่ run เลยนะครับ นี่มันผลิตกำลังไฟได้แล้วนะนี่เห็นไหม นี่เข้าโหมด normal แล้วนะครับ ผลิตกำลังไฟตอนนี้ ศูนย์จุดสองหก หรือว่าดู real time ตรงนี้ได้เลยนี่ นะครับ ตรงนั้น ศูนย์จุดสองหก ก็ สองร้อยหกสิบ แอมป์เอ้ย สองร้อยหกสิบ วัตต์ ตัวนี้ก็วัดได้ อ๋อค่าตรงกันเลยนี่ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองหก นะครับ ก็คือค่าตรงกันกับมิเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ที่ run อยู่ตอนนี้เนาะ ก็ถือว่า run ได้แล้วนะครับ boost อ่า boost ไฟได้แล้ว ก็ถือว่าปกตินะครับ อ่าทีนี้ก็อย่างที่บอกต้องไปเซตค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ กันย้อนตัวนี้ไม่รู้ว่าเซตไว้ยังไงนะครับ อาจจะเป็น limit กำลังวัตต์ไว้ที่ภายในตัวเครื่องเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับเครื่องนี้ก็น่าจะจบได้แล้วนะครับ ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเอ่อ คู่มือการใช้งานก่อนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ข้างๆนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมพยายามแล้วพยายามอีกนะครับ ถ้าเป็นช่างนี่จะรู้เลยนะครับ ถึงจะพยายามเก็บกวาดสักแค่ไหน แป๊บเดียวมันก็กลับมารกรุงรังอีกอยู่ดีนะครับ โอ้รกรกรุงรังมาก ตรงนี้ test อยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้ test อยู่ในร้านเนาะ เพราะว่าในร้านอ่า มันไม่ได้ต่อแผงเข้าไปที่ร้าน มันก็เลยต้องมา test อยู่ข้างบ้านนะครับ ตรงโรงรถ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ run ได้นะ ตัวนี้มันกำลังวัตต์เยอะนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ test ผ่านระบบ power supply นะครับ มันถ้าเราจ่าย power supply เข้าไปแล้ว พอมันดึงไฟลงมากๆ power supply ก็จะตัดการทำงาน เพราะจ่ายให้ตัวนี้ไม่พอ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เบื้องต้นก็ใช้งานได้แล้วแหละนะครับ ก็อย่างที่บอกต้องไปเซตพารามิเตอร์อีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละสำหรับเจ้า ออนกิตโซฟานะครับนี่โซฟาเครื่องนี้ นะครับโซฟาแต่นั่งไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ